เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของทีมเราอย่างทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมกันก่อนเลย หลังจากเจ้าตัวมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมที่เราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ตัวของเขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปตั้งแต่นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ของการแข่งขันและเป็นทางวิทัสลาฟยารอสผู้รักษาประตูมือสามของทีมเราที่ได้รับโอกาสลงประเดิมสนามในสีเสื้อของลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกอีกด้วย หลังเกมตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตในอย่างดัชแมนของทีมเราก็ได้มาเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นในเบื้องต้นของทางอาริซอนเลยว่าจากข้อมูลที่เขาได้รับทราบมานั้นมันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงซึ่งจะทำให้เจ้าตัวต้องพักถึงช่วงหลังจากพักเบรกทีมชาติรอบนี้เป็นอย่างน้อย แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่ามันมีกระแสข่าวจากวงในของทางสโมสรเองที่รู้สึกเป็นกังวลใจกันอย่างมากว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางอาริซอนนั้นอาจจะหนักหนามากกว่าที่มันมีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกและอาจจะถึงขั้นที่ทำให้เขาต้องพักรักษาตัวยาวนานไปจนกระทั่งถึงช่วงปีใหม่กันเลยทีเดียว นอกจากนี้อาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงดังกล่าวยังเป็นการเจ็บซ้ำที่แผลเดิมซึ่งเขาเคยเป็นมาก่อนแล้วตั้งแต่ในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลก่อนที่ซึ่งทำให้เจ้าตัวพลาดการลงสนามช่วยทีมของเราและรวมถึงทีมชาติบราซิลรวมไปทั้งสิ้นถึง สิบห้า เกมกันเลยทีเดียว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมทางทีมแพทย์ของสโมสรถึงมีความรู้สึกเป็นกังวลใจกันเป็นอย่างยิ่งกับอาการบาดเจ็บครั้งใหม่ในรอบนี้ของเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูข่าวดีสำหรับทีมของเรากันบ้าง หลังจากเมื่อวันก่อนผมก็มีการนำเสนอให้เพื่อนๆรับทราบกันไปล่วงหน้าแล้วว่าทางจอร์โรคอนซาปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราใกล้จะลงเอยด้วยการฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทางสโมสรต่อไปด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรา ล่าสุดมันก็ไม่ต้องรอกันยาวนานเลยเมื่อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้ออกแถลงการยืนยันเรื่องนี้ผ่านหน้าเว็บไซต์ของสโมสรออกมาแล้วว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้จรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรของเราซึ่งแม้ว่าในแถลงการดังกล่าวข้างต้นนั้นจะไม่ได้ระบุกรอบเวลาที่แน่ชัดออกมาแต่ตามการรายงานข่าวจากสื่อมวลชนที่ประเทศอังกฤษก็ชี้ว่ามันเป็นการเซ็นสัญญายาว สี่ ปีด้วยกันซึ่งจะผูกมัดเขากับสโมสรยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบแปด ทั้งนี้หลังจากจรดปากกาเซ็นสัญญากับสโมสร ตัวของทางควันซาเองก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเรา เพื่อแสดงถึงความปลาบปลื้มใจของเขาในประเด็นดังกล่าวข้างต้นอีกด้วย ผมไม่สามารถที่จะมีความสุขมากกว่านาทีนี้ได้อีกแล้วนะ ควันซากล่าว ผมคิดว่ามันเป็นเพราะการก้าวเข้ามาของผู้จัดการทีมคนใหม่ และรวมถึงสไตล์การทำทีมที่เขานำมาสู่สโมสรของเราด้วย แน่นอนว่านั่นมีส่วนสำคัญอย่างแท้จริงในการตัดสินใจของผมในครั้งนี้ และผมก็คิดว่านี่แหละคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลกนี้แล้วสำหรับพัฒนาการของตัวผมเอง พวกเขาช่วยเหลือผมมาตลอดให้ผมได้กลายมาเป็นนักเตะที่ดีขึ้น และผมก็คิดว่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมรอบตัวผมก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลย ผมได้ดูเกมการเล่นของพวกเขาได้ดูการทำงานและเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น ผมรับฟังคำแนะนำจากทุกคนแล้วนำมันมาปรับใช้กับตัวของผมเอง ดังนั้นก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่ามันไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่จะเหมาะสมกับตัวผมมากไปกว่าสโมสรแห่งนี้ ไหนๆก็พูดถึงการฝากอนาคตของนักเตะภายในทีมของเราเอาไว้กับสโมสรกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกคนหนึ่งที่เรามีการเกาะติดสถานการณ์ของเขามาอยู่อย่างใกล้ชิดตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกหลังกัปตันทีมของเรา หลังจากอนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักเมื่อเจ้าตัวเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้ว ซึ่งจะทำให้เขาอยู่กับสโมสรถึงแค่ช่วงซัมเมอร์หน้าหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยเหตุนี้จึงเกิดกระแสข่าวลือต่างๆนานาตามมามากมายในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าหลังการพูดคุยที่ยาวนานดังกล่าว มันก็เริ่มจะมีสัญญาณในเชิงบวกออกมาจากทางฝั่งของนักเตะแล้ว เมื่อเขาดูเหมือนว่าจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลต่อไป ซึ่งจะเป็นการฝากอนาคตในช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับเส้นทางอาชีพของเขาเอาไว้กับทางสโมสรของเรา ในตอนนี้แหล่งข่าวจากภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้เปิดเผยกับเราว่าเวอร์กิลฟานไดค์มีความตั้งใจที่จะอยู่กับทีมต่อไปนะ ฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุ เขาได้มีการบอกกล่าวกับเพื่อนร่วมทีมและเพื่อนสนิทของเขาหลายคนว่าเจ้าตัวมีความตั้งใจที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรต่อไป เขาอยากที่จะอยู่กับทีมให้ยาวนานกว่าแค่การแข่งขันในฤดูกาลนี้ ดังนั้นการเจรจาระหว่างตัวเขาตัวแทนของนักเตะและรวมถึงทางสโมสรจึงเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเจ้าตัวกลับมาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ นั่นจึงทำให้ตัวของเขารู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เขาได้เห็นจากการคุมทีมของทางสล็อตมันได้กลายมาเป็นอีกปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับตัวของดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีที่จะนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้ด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขาเองก็อยู่ในสถานะที่มีความระม้ายคล้ายคลึงกันกับตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์หลังจากพวกเขาต่างก็มีสัญญากับสโมสรของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นซึ่งหมายความว่าหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็จะทำให้พวกเขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวมาถึงตอนที่หมดสัญญาดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดาสโมสรจากต่างแดนที่พวกเขาจะสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับนักเตะได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปตามกฎบอสแมน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสปอร์ตสำนักข่าวยักษ์ใหญ่จากประเทศสเปนก็มีการประโคมข่าวขึ้นมาเลยว่าหลังอาการบาดเจ็บของทางดาเนียลกาบาเคาแบ็คขวาตัวเก่งของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดจนต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักยาวตลอดช่วงที่เหลือของการแข่งขันในฤดูกาลนี้ โดยเหตุนี้จึงทำให้ทางเรอัลมาดริดไม่มีทางเลือกจากเดิมที่พวกเขามีความตั้งใจอยากจะรอการเซ็นสัญญากับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้แบบที่พวกเขาไม่ต้องควักเงินจ่ายค่าตัวเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวจึงทำให้มันจะต้องมีการปรับแผนแบบปัจจุบันทันด่วนมาเป็นการไล่ล่าตัวนักเตะมาร่วมทีมทันทีในช่วงกลางซีซั่นตอนเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวปีใหม่นี้เลย อันที่จริงแล้วตัวของทางฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรของพวกเขาก็ไม่ต้องการจะใช้เงินกลางฤดูกาลหลังจากมีความพยายามจะปรับงบดุลทางบัญชีของสโมสรอยู่แต่เขาก็กระโดดลงมาดูแลดีลนี้และได้ให้ไฟเขียวกับการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นเป็นการพิเศษหลังเล็งเห็นถึงความจำเป็นสำหรับการปรับผูสถานการณ์โดยข้อเสนอที่พวกเขาจะลองใจทางลิเวอร์พูลในเบื้องต้นอยู่ที่ตัวเลข ยี่สิบ ล้านปอนด์หลังเชื่อว่าหงส์แดงเองคงจะไม่มีทางเลือกมากนะกับการที่นักเตะกำลังจะหมดสัญญาในอีกหกเดือนถัดมา ไหนๆก็พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูเรื่องนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลยเมื่อทางมาก้าอีกหนึ่งสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนอีกเช่นเดียวกันก็ได้ตีข่าวใหญ่คู่ขนานกันขึ้นมาเลยว่านอกจากเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะแล้วแม้แต่ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์เก่าของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเองก็เป็นอีกสโมสรที่พร้อมจะกระโดดเข้าร่วมวงกับยอดทีมจากเมืองหลวงแดนกระทิงดุในการไล่ล่าลายเซ็นของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เพียงแต่เคสของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น พวกเขาไม่ได้ต้องการจะเร่งรีบในดีลการเซ็นสัญญากับนักเตะในเดือนมกราคมนี้เลย ซึ่งนั่นคือข้อแตกต่างจากทางฝั่งของเรอัลมาดริด หากแต่ทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทอง ต้องการจะรอการเซ็นสัญญากับเขาแบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนที่เจ้าตัวหมดสัญญากับลิเวอร์พูลดังกล่าวข้างต้นในช่วงซัมเมอร์หน้า ทั้งนี้จากมุมมองของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เชื่อมั่นว่าการดำเนินการในดีลนี้จะทำให้พวกเขายิงปืนนัดเดียวได้นกกลับมาถึงสองตัว อย่างแรกเลยก็คือการที่พวกเขาจะได้นักเตะระดับโลกเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม และในอีกนัยยะหนึ่ง พวกเขาก็จะสามารถตัดกำลังทีมลุ้นแชมป์อย่างทางลิเวอร์พูลไปพร้อมกันด้วย แต่สำหรับเคสนี้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนเองคงจะต้องพิจารณาอย่างหนักหน่วง เพราะหากเขาเลือกย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงกับทางลิเวอร์พูลอาจจะถูกตราหน้าได้ว่าเป็นคนทรยศหากการย้ายทีมในครั้งนี้เกิดขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ